สวัสดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาเอาฟางนะคะ นี่ค่ะ รถมาเอาฟางค่ะ เอาฟางไปมัดนะคะ มัดฟาง อ่า เพื่อกันองค์ปู่กระแทกนะคะ
สวัสดีนะคะ
นี่ค่ะ
พัทยาสวัสดีค่ะคุณเรืองฤทธิ์
ตอนนี้ เอาฟางไป จะมัดเป็น
ขอบคุณ
โค้นโค้นนะคะ
คุณละมูลสวัสดีค่ะคุณเรืองฤทธิ์คุณพระออนไม่ชอบเห็นคนอีกแล้ว
อ่ะ
เอฟ ซี ตอนนี้ค่ะคุณเรืองฤทธิ์ขอบคุณค่ะแม่แต๋วสวัสดีค่ะคุณอ๋อสวัสดีนะคะแม่แต๋วขอบคุณค่ะคุณเรืองฤทธิ์สวัสดีค่ะคุณอ๋อคุณนิตยา
อ่ะ
ความเห็นแล้วองค์ปู่นั่ง เอฟ ซี ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พากันมาช่วยนะคะช่วยแบ่งเบากันนะ ช่วยดูแลกันนะคะเนาะ
เต็มรถแล้วขน เรายังไม่ได้ไปขนเลย
ทุกคนนะคะเนาะ
เรายังไม่ได้ไปขนเลย เต็มรถแล้ว เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณจินดารัตน์สวัสดีนะคะ
เยอะมากเลย
คุณแม่รัตนาขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยแล้ว เราก็รอไปรอมัดนะคะ
สเตฟี่นะคะสวัสดีนะคะ
ก็จะกลับไปเอา อ่ากลับไปเอาถุงมือก่อน
คุณเรืองฤทธิ์คุณดารัตน์สวัสดีค่ะคุณพิชง
ไม่มีถุงมือนะคะเราต้องไปเอาถุงมือมัดฟางก่อน
ตามใจกันสู้สู้เด้อทุกคนขอบคุณค่ะคุณเสมอสวัสดีค่ะ
โอ้ร้อนเหลือเสือ
ก็เราเพื่อที่จะเอาฟาง
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
นะคะเพื่อที่จะย้ายปู่นะคะเนาะ
ห้าคันที่ห้าแล้ว
อ๋อ
รอบที่ห้าแล้วที่เราขน
ขอบพระคุณค่ะแม่แต๋วสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่รอบที่ห้าแล้วเหรอ อ๋อ
คุณสรันพรสวัสดีค่ะคุณจารีสวัสดีค่ะคุณธนศักดิ์สวัสดีค่ะคุณเรืองฤทธิ์คุณมีสวัสดี
อ่านี่นะครับบรรยากาศจากบ้านไร่ภูหลวงนั่นเองนะฮะ
อ้าว
นะคะ
เรามาขน
คุณสมร
มาอีกแล้ว
เฟียงนะฮะ
สวัสดี
คันที่หกกำลังมาแล้วนะช่าง
อ๋อ
พี่แดงคุณสาวิตาคุณเรืองฤทธิ์
พงนะฮะ คันที่หกมาแล้วนะฮะทุกคนด้วยช่วย
คุณสาวิตาขอบคุณค่ะ
เอา
กันนะฮะสมัครสมาน
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหปอน
สามัคคี
ปอนอย่าไป
ทำสิ่ง
มาอีกแล้วนะคะเนาะ
ดีดี
อืม
โอ้ย ปอนขึ้นนั่งแบบนั้น
เราไม่ได้ใส่หมวกมา ร้อน คุณกุ้งกุ้งสวัสดีค่ะคุณจอยสวัสดีนะคะ
อ๋อ
ขอบพระคุณนะคะ อ่าน้องปอนไปพร้อมนะคะ
โอ้ย อย่าทำให้ตกรถนะปอนเลย
ค่ะอ่าน้องเมฆค่ะรถสีดำนี้เป็นรถของน้องเมฆนะคะลูกเขยลุงจิมนะคะลูกเขยลุงจิมนะ
โอ้โห
มาคันที่หกค่ะ ค่ะ ยังแม่
ตอนนี้น้องปอนะฮะ
อันนี้อันนี้กี่คันละคันที่เท่าไหร่แล้ว
มิสแกรนจำปาดงนะฮะนั่งไปแล้วนะฮะ
โอ้โห
บายบายมิสแก
โอ
มิสแกรนจำปา
้
รนจำปาดง
ดงไปแล้วนะฮะ อ้าวคันที่หกมาแล้วอ่ะไปช่วยกันไปช่วยกันนะ เอฟ ซี
ไปช่วยกัน
อ้าวกระโดดมาช่วยกันแล้วคันที่หกมาแล้วนะครับคันที่หกมาแล้วนะฮะ มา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  มาวางกล้องไว้มาช่วยกัน หมดหมดหมดที่เหลือก็เก็บ ให้เขาต่างหน้า ข้างล่างมันดำๆแล้วนะครับ น้องผมถอยมานิดนึง โอเค
เอาฟางไปมัดนะคะ กัน โอ้โหกระแทก มัดที่สวนยางนะคะ ตอนนี้ก็มาขนไปอยู่
เต็มก็จะหัวเสือ
หมดเลยเนาะ มดบอก
ผมก็จะเยี่ยมดู ก็จะเอา
ดูห้องกว้างๆมันจะได้สวยงามนะคะ
ครับ
อ๋อได้หลายแถมเนาะเฮ้ยเนาะ
มันเจ็บ
เออเห็นว่ากองหน่อยๆเนาะ
มันเจ็บ
โอ้โหได้หลายคันเนาะ
เห็นว่ากองหน่อยๆ
มันเจ็บ
ได้เยอะมากเนาะแม่เนาะ
อืม มันเจ็บ
อ๋อเขาบอกว่าให้เอาฟางยัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วมัดปากก็ดีนะแม่ออฟแม่นค่ะ
ใช่มันจะนิ่มเนาะ
แต่เราก็ค่อยไปหาซื้อกระสอบเอา
เออใช่ใช่
เขาน่าจะเอาเชือกฟางแหละแม่เชือกฟางมาแล้วก็มัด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 แล้วก็
มัดโค้งเนาะไปมัดที่นู่นละ
ไปมัดที่นู่น
ช่วยกันมัดที่นู่นนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวเราไปช่วยกัน
แต่คุณแม่ก็สนับสนุนฟางก็แล้วกันค่ะทุกคนนะ
หายใจไม่ทัน
นี่นะคะ อภินันทนาการจากบ้านไร่ภูหลวงนะคะฟางนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะยินดี
นี่นะคะแม่ออฟ
ดีใจเนาะ
อืม
นี่นะคะ
แม่ก็ไม่คิดไม่นึกไม่ฝันได้ว่าจะได้ใช้ตรงนี้นะ
แม่แม่ออฟก็ ค่ะ
เออ
แต่ก่อนก็คิดอยู่ค่ะคุณเฟื่องว่าโอ้เอาไปใส่ต้นกล้วยใส่ต้นไผ่แต่ว่าไม่มีเวลาเนาะ
นี่นะคะแม่ ค่ะ
อ่า
มันก็พอเหมาะพอ
อันนี้แบบพอดี
พอได้ใช้
พอดีกัน
เลยเนาะ
เลยทำบุญ
เลยเนาะเอาไปได้ใช้จริงๆ
เออ
อืม
แต่ก็ก็ถือว่าเหมือน
ได้ทำบุญเลยเนาะ
อืม
ก็เหมือนแบบรอเนาะแม่เนาะ
เหมือน เหมือนกับรออะไรก็
อ่า
ใช่เหมือนกับรออย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
ไม่รู้แม่ก็ไม่ทำสักทีได้
อ่า
ไม่ไม่บอกให้ลูกก็เฉยบอกให้คนนั้นก็เฉยไม่มีใครเอาไปใส่ให้เลย
โอ้เออมันก็เลยอยู่
ค่ะ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่ เออ
ก็ได้ใช้นิดเดียวนะคะ
ถึงข้าจะได้ช่วย
อ่า
อ๋ออันนี้แม่ก็เลยแบบ
ถึงข้าจะได้ทำ
อ่า
เก็บไว้
ช่วย
ฟางที่คุณแม่ซื้ออยู่ประมาณสักสามสี่พันนู่นได้
เพื่อก็บะ
อ่า
ฟางนี่นะ
แสดงว่าแม่รอเพื่องานนี้เลยเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
แบบ
เออเออเออ
แบบไม่ได้รู้ล่วงหน้าเนาะแม่เนาะ
โอ้ร้อน
แต่ก่อนแล้วก็เอามาประดับ
เออ
น้ำลาย
ฉากให้มันสวยใช่ไหม
เออแต่ก่อนมันเป็นกองใหญ่
ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็จ้างเขาเอามา
อืม
หายใจบ่ทัน
ปั่นนี่ก็
แล้วนี่
พันพันกว่าจะจะเสียค่าปั่นให้เขา
เออใช่เออ
ก็อยู่ประมาณสักสองสามพันที่คุณแม่ซื้อมาเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เออแล้วทีนี้มันมันยุบลงบอกมันถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ มันแน่นค่ะมันแน่นมันยุบลง
แล้วก็ไปใส่ต้นมะพร้าวใส่นั่นเอง
โอ้ปกติก็เห็นกองมันสูงสูงเนาะ
แล้วก็เอาไปใส่ต้นมะพร้าวก็ไม่ได้เยอะ
มันค่อยๆยุบลงมา
มันแน่นมันก็แจกไงฮะนะรถคันที่หกแล้วใช่ไหมนี่
ตอนแรกมันสูงสักประมาณสามเมตร
เออ เนาะ
น่าจะคันที่หกมั้งค่ะ
คันที่หก
เออ
ไม่ได้นับเลยค่ะเอฟซี
แล้วก็ยังไม่หมดนะจะพอแล้วบอกหรือยังไร
พอแล้วเอาไว้อันนี้ไว้ให้แม่คลุม
น่าจะพอแล้วเอาไว้ให้แม่ปลูกเห็ด
โอเค
ต้นไม้ค่ะ
ค่ะพอก่อนเดี๋ยวไปมัดดูก่อนค่ะ
อาแมงกะพรุขึ้นไปเลยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยช่างพง
เออ
อ่ะเร็วเร็วเร็วเอาไว้ให้คุณตัวเล็กขึ้นเนาะ
เร็วๆใครบริเวณ รถมานะ
เร็วเร็ว
เอาลืมอะไรอ่ะ
อืม
ไม่ให้ขึ้นไปนั่ง
โทรศัพท์วิ่ง
นี่นะคะก็
ไปไปนั่งเลยมันทับภูเพราะ
อ่า
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะตรงนี้นะคะ
ว่าผอมผอม
นั่งมันจะไม่ปลิว
เต็มไปแล้วนะคะ
อ่า
คันสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้นะคะก็คันสุดท้ายนะคะก็หมด
อืม นั่นโอ้
โอ้
<laughs> เจ๋วไปเลย
ไปแล้ว
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดอ่
โอ
โอ้โห
้
า
ทับผู้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะที่
ไปแล้วค่ะ
สวนยางนะคะเดี๋ยวเราไปช่วยกัน
ไป คนกองเฟียง
ใช่เราก็ไปมัดเนาะ
จ้ะ เราก็ไปมัดฟางช่วยกันที่สวนยางนะ
โอ้ยร้อน
โอเค
พักก่อนร่วมแรงร่วมใจกันไปมัดต่อคราวนี้
อืม
โอ้ลมพัดมาแล้วนะฮะก็ยังชั่วหน่อยนะลมพัดมาตึ้งตึ้งสวี
เย็นแล้ว
บ่มีถุงเอาเชือกคอมามัดรวบก็ได้ค่ะ
วีวี
จ้ะ
อย่าลืม
อืม
เอฟ ซี นะฮะสั่งซื้อครีม ที พี Skin
มัด
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มนะฮะ
มัดเป็นป้องๆอะไรแม่
สีบัคทอนพลัสผ่านช่องเสื้อ
อืม
อืม
ผ้าไฟนะครับ ทักไลน์ส่วนตัวมาได้นะยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ
บ้านไร่มีน้ำใจทางพ่อ
ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า สี่ ห้า นะครับ อ๋อนี่นะฮะพลังแห่งความสามัคคีไม่น่าเชื่อนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็เดียวไปเดียวมาค่ะเอฟ
เราใช้เวลาแค่
ซี นะคะ
ยี่สิบสองนาทีครึ่งนะครับทั้งหมดนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยป่ะ
เสร็จพอดีนะครับผมโอ้โห
แม่ดามีฟางข้าวอีกไหมแม่ดาน่ะเพิ่นมีวัวค่ะสงสัยบ่มีหอดฟาง
ฟางข้าวนะแม่ใหญ่
ว่าหาที่นั่งก่อนมันร้อน
ไปซื้อที่เป็นก้อนก้อน
เอฟ ซี ก็สามารถร่วมกันซื้อได้
นะ
เขาราคา
ใช่ไปหาก้อนก้อนไม่พอหรอก ไม่ใช่ใช่อ่าแค่นั้นไม่พอยังไงก็ไม่พอ
ข้าวไปที่เดียวนะบ่พอแล้วแม่ไป
เออไม่พอ
อ่ะลงคลิปก่อน
นะคะต้องใช้ฟางอีกเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่พอหรอก ต้องฟางอีกครึ่ง เยอะนู่นแหละ ถึงจะพอกันกระแทกขององค์ปู่นะคะ ต้องใช้ฟางนะคะลองนะคะลองไปนะคะ
ช่วยดูคลิปช่วยดูโฆษณาก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วนะทุกคน
นี่นะคะ อ่ะ ร้อนกันเนาะ อืม นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตามไปนะคะ เราก็จะตามไป มัด ฟางก่อนนะคะ ตามไปก่อนนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเราก็จะตามไปมัดฟางที่สวน อ่ายางนะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ